เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าเจ็บสาหัส ผอ.โรงพยาบาลแหลมงอบผ่านมาเจอเหตุนำทีมช่วยสุดท้ายเสียชีวิต ชายวัย ห้าสิบสอง ปีขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวเข้าซอย ถูกรถจักรยานยนต์รับจ้างชน ลูกค้าบาดเจ็บศีรษะแตก ตำรวจคลองใหญ่ทหารนาวิกโยธินหาดเล็กกวาดล้างอาวุธสงครามจับผู้ต้องหาได้สามคนปืนสี่กระบอก ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม หนุ่มวัย สามสิบห้า ปีขี่รถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าเจ็บสาหัส ผอ.โรงพยาบาลแหลมงอบผ่านมาเจอเหตุนำทีมช่วยเหลือ พร้อมขอกำลังโรงพยาบาลตราด กู้ภัยตราดปั๊มหัวใจช่วยชีวิต สุดท้ายยื้อไม่ไหวเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่บริเวณสะพานบางพระถนนสายตราดแหลมงอบตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการโรงพยาบาลตราดได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดตรวจสอบเบื้องต้น เมื่อเดินทางไปที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาย ถูกรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กท เก้าเก้าศูนย์สอง สกลนครทับตัวอยู่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ช่วยกันนำรถออกจากผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งพบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการสาหัสมีเลือดไหลออกจากแผลที่ศีรษะจำนวนมากจึงได้ขอกำลังสนับสนุนจากรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บขณะที่ทำการช่วยเหลือมีรถกู้ชีพโรงพยาบาลแหลมงอบกำลังเดินทางกลับไปยังอำเภอแหลมงอบเดินทางผ่านมายังจุดเกิดเหตุพอดีหลังจากส่งผู้ป่วยมารักษาต่อที่โรงพยาบาลตราดซึ่งภายในรถมีนายแพทย์ภานุวัฒน์โสพลเลิศพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่นั่งมาด้วยจึงได้จอดรถนำทีมกู้ชีพโรงพยาบาลแหลมงอบให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นจากนั้นรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุจึงได้เข้าทำการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งทีมพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเร่งช่วยชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บณจุดเกิดเหตุนานกว่าสิบนาทีรวมถึงการปั๊มหัวใจช่วยชีวิตท่ามกลางประชาชนที่มุงดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดจากนั้นจึงได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งต่อโรงพยาบาลตราดและทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บต่อมาว่าชื่อนายวุฒิไกรชัยทองอายุสามสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่แปดหมู่แปดตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตราดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีผู้เห็นเหตุการณ์ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นว่าผู้ได้รับบาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาจากตำบลหนองเสม็ดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถไม่ทราบชนิดเบียดรถจักรยานยนต์ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วเสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้าจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวจากนั้นร้อยตำรวจโทพิษณุเขาวงร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมบันทึกและสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์เบื้องต้นกับอุบัติเหตุในครั้งนี้ ชายวัย ห้าสิบสอง ปีขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวเข้าซอยถูกรถจักรยานยนต์รับจ้างชนลูกค้าบาดเจ็บศีรษะแตกเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ถนนสายเนินตะแมวปากซอยหมอสุจิตร้อยตำรวจเอกนินสันพัวพันศรีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายหลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดรับผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนางสาวอรัญญาดีหลายมีบาดแผลที่ศีรษะเป็นรอยแตกจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดส่วนรถจักรยานยนต์ที่นางสาวอรัญญาซ้อนมาเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างหมายเลขทะเบียน หนึ่งสองห้า กกก ห้าแปดเจ็ด ตราดทราบชื่อคนขี่คือนายอับดุลเลาะห์ถนอมวงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปีส่วนรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กก สี่แปดหนึ่งศูนย์ ตราดคนขี่ชื่อนายชวริตสมรรถการอายุ ห้าสิบสอง ปีเบื้องต้นนายอดุลเลาะให้การกับร้อยเวรว่าตนเองกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งนางสาวอรัญญาซึ่งเป็นลูกค้าเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ขี่สวนมาเลี้ยวตัดหน้ากระทันหันเพื่อเข้าซอยหมอสุจิตทำให้เกิดอุบัติเหตุชนกันขึ้นจนนางสาวอรัญญาบาดเจ็บเนื่องจากหมวกกันน็อกที่ใส่อยู่หลุดจากศีรษะขณะรถประสบอุบัติเหตุ ด้านนายชวริตกล่าวว่าตนเองขี่รถจักรยานยนต์มาจากโรงเรียนตราดตระการคุณเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกำลังเลี้ยวเข้าซอยหมอสุจิตแต่ไม่ทันเห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ขี่มาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น ตำรวจคลองใหญ่ทหารนาวิกโยธินหาดเล็กกวาดล้างอาวุธสงครามจับผู้ต้องหาได้สามคนปืนสี่กระบอก เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรือตรีไพฑูรย์สบงผู้บังคับหมวดปืนเล็กหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดร่วมกับพันตำรวจโทนครวงเมืองแสงรองผู้กำกับการสืบสวนพันตำรวจโทมงคลสิริเวชสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ส่วนที่กำลังเข้าทำการกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ โดยทำการแบ่งกำลังออกเป็นชุดๆเพื่อค้นหาตามเป้าหมายปรากฏว่าจากการตรวจสอบสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สามรายและมีของกลางประกอบด้วยอาวุธปืนจำนวนสี่กระบอกกระสุนปืนดินปืนจำนวนมากโดยรายแรกจับกุมนายคมเพชรยะถาอายุสามสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบห้าทับเจ็ด หมู่แปดตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนอัดลมแบบยามินหนึ่งกระบอกอาวุธปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกดินปืนแก๊ปปืนกากมะพร้าว กระเป๋าสะพายได้ที่กระท่อมภายในสวนยางพาราหมู่ที่เก้าตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดรายที่สองจับกลุ่มนายชนะชัยอัดอายุสี่สิบหกปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดทับแปดหมู่แปดตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพร้อมของกลางประกอบด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวขนาดสิบสองเครื่องกระสุนปืนสิบแปดนัด พบอยู่ภายในบ้านพักรายที่สามจับกุมนายบุญธรรมยะถาอายุห้าสิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่สองร้อยยี่สิบห้าทับเจ็ดหมู่แปดตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพร้อมอาวุธปืนแก๊ปหนึ่งกระบอกดินปืนสองขวดแก๊ปปืนหนึ่งถุงทั้งสามรายทางฝ่ายทหารได้ทำการตรวจสอบและพบว่าทั้งสามรายมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองจึงได้ทำการติดตามพฤติกรรมจนกระทั่งทำการสนธิกำลังดำเนินการจับกุมดังกล่าวจากนั้นทำการบันทึกการจับกุมและส่งตัวมอบให้กับร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
คณะกรรมการเดินทางประเมินการประกวดโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมของโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม ที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม นางพัชรีมุกดาสนิท รองประธานกรรมการประเมินพร้อมคณะจำนวนหกคน เดินทางมาทำการประเมินการประกวดโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมของโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม มีนายสำเนาบุญมากผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมพร้อมคณะครูและนักเรียน เทศบาล โรงพยาบาลคลองใหญ่ วัดคลองจาง ให้การต้อนรับ เมื่อเดินทางมาถึงตัวแทนนักเรียนได้ขึ้นกล่าวต้อนรับและรับชม วี ที อาร์ แนะนำโรงเรียน โดยจะมีการประเมินในด้านลักษณะพื้นฐาน ด้านกายภาพ ด้านการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ด้านการพัฒนาบุคลากร ด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการส่งเสริมด้านคุณธรรมและจริยธรรมในลักษณะดีเด่น พร้อมด้วยแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและอื่นๆในโรงเรียน เพื่อการรับประเมินการประกวดโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อไป อำเภอคลองใหญ่จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีจำนวน สาม ล้านตัว ที่ศาลาหมู่ที่ สาม ตำบลไม้ลุด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายชัยวัฒน์โอชนานนท์ นายอำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล ฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีจำนวน สาม ล้านตัวโดยมีหน่วยงานราชการจังหวัดตราด พื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน ตำบลไม้ลุดเข้าร่วมในพิธีจำนวนมาก สำหรับการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล ฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับปวงชนชาวไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์มาอย่างยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยทรงนำทฤษฎีความพอเพียงนำพาประเทศไทยให้พัฒนาไปอย่างยั่งยืนตามแนวทางพระราชดำริที่ทรงค้นพบและคิดค้นขึ้นมาที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งสร้างรายได้และสุขภาพที่ดีแก่ประชาชนเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกรมประมงจึงได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่ท้องทะเลหน้าหาดตาหนึกและบ้านห้วงโสมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านผู้ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจและความรักความสามัคคีของคนในชาติอีกทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำประกอบด้วยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยจำนวนสามล้านตัว โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมจัดกิจกรรมไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนายสำเนาบุญมากผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีครูนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมกว่า หนึ่งพัน คนเข้าร่วมพิธีไหว้ครูสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ช่วงเช้าได้มีการนิมนต์พระมาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพร้อมถวายปิ่นโตพิธีทางสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์รับพรกรวดน้ำจากนั้นได้มอบวุฒิบัตรให้กับตัวแทนที่สอบผ่านทำชั้นตรีและมอบทุนการศึกษาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ทุนจำนวน แปดหมื่นแปดพัน บาทนายสำเนากล่าวกับนักเรียนว่าความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอนของครูนั้นนับเป็นภาระหน้าที่ที่หนักหนาสาหัสไม่น้อยกว่าคนคนหนึ่งจะเติบโตเป็นผู้มีวิชาความรู้และเป็นคนดีของสังคมผู้เป็นครูจะทุ่มเทแรงกายแรงใจไม่น้อยไปกว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเลยการที่นักเรียนจะดำรงชีพต่อไปได้ในสังคมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีครูที่จะช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ปูพื้นฐานไปสู่หนทางทำมาหากินในภายภาคหน้าด้วยดังนั้นครูจึงเป็นบุคคลสำคัญที่เราทุกคนควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านด้วยเหตุนี้เองการบูชาครูหรือการไหว้ครูจึงเป็นพิธีสำคัญที่มีมาแต่โบราณและมีอยู่แทบทุกสาขาอาชีพของคนไทยถือเป็นพิธีกรรมที่แสดงความเคารพและรำลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ทำให้เราสามารถประกอบวิชาชีพสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต